ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาสู่ในเซิร์ฟทดลองของเกม War Robots นะครับ ก็ จะมีการอัปเดตครั้งต่อไป เจ็ดจุดสอง ก็จะเพิ่ม ยานยานแม่เข้ามา นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ก็ระหว่างในเกมเนี่ยเราเล่นแล้วเขาจะชาร์จ แล้วเราก็สามารถ ขอความช่วยเหลือมาที่ยานแม่เพื่อโจมตีฝั่งตรงข้ามได้ครับ แล้วการโจมตีแต่ละครั้งเขาจะสร้างความระเบิดเสียหายบริเวณรอบข้าง เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ หน้าตาเขาก็นี่เขียวๆยาวๆดุ้นๆ โอเคครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมนะครับ ครับเข้ามาในเกม ก็จะเป็น Deathmatch Deathmatch เหรอ เอาอะไรลงก่อนดีเนี่ย สกอร์เปียนแล้วกัน ก็จะมีปุ่มเปอร์เซ็นต์เนี่ยชาร์จเริ่มจากหนึ่งเริ่มจากศูนย์ขึ้นไปเรื่อยๆ จะชาร์จไปเต็มร้อยแล้วเราถึงจะใช้ได้นะครับ จะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาตรง ใกล้ๆกับปุ่มยิงเนี่ยแหละครับ ก็ เดี๋ยวลองดูครับ เวลาชาร์จเต็มแล้ว จะเป็นยังไงครับ ก็จะชาร์จขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ กลับมาก่อน ยิงแรงเหมือนกันนะแมงป่อง กำลังจะหลุดแล้ว หลุดระยะ อืม เขามีคนมาช่วยไปก่อน เกือบแล้ว โอ้ฝั่งเรานี่แตกไปสี่แล้วเหรอ กลับก่อน ไม่แตกนั่นเหลืออีกนิดเดียว ตอนนี้ชาร์จขึ้นมา ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า แตกไปเรียบร้อย ไม่ทันแล้วเขาแตกไปก่อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อุ้ยเขาบินไปเลย จังหวะขึ้นบินพอดี เราแวบไป ล็อกดาวน์ให้เพื่อน เดี๋ยวรอชาร์จ โอ้ย เราโดนล็อกครับ โดนล็อก แตกเลย โดนล็อกขา ล็อก skill เดี๋ยวลองวอลคอนมาลงลงเล่นดูบ้างครับ ตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลย ตอนนี้ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองหาเป้าหมายก่อน เดี๋ยวดูที่เลือดน้อยๆครับ เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน กด บึ้ม นี่ครับ อืม หลบก่อน หลบก่อน ก็พอยิงไปแล้วก็ชาร์จใหม่ เริ่มชาร์จใหม่ โดนเปล่า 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 โดนอยู่ โดนอยู่ อ๋อ ถอยหลังมาไกลไปหน่อย โดน โดน โดนข้างหลัง โดนข้างหลัง เดินถอยหลังมาไม่รู้ สิบสี่ต่อสิบสอง อันนี้น่าจะเป็นสกอร์เปียนหรือเปล่า ช่วยเพื่อนหน่อย ตอนนี้ชาร์จเต็มมาหนึ่งร้อยครั้งที่สองแล้วครับ เดี๋ยวหาเป้าหมายก่อน ตัวนี้เลย บึ้ม โดนไหมเนี่ย โดนสกอร์เปียน เดี๋ยวเอาพยาบาลมารักษาเพื่อนหน่อย โอ้ย ตอนนี้โดนลุม ลุมทุก ตอนนี้ชาร์จเก้าโดนแล้ว ชาร์จเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบหกต่อสิบแปดตอนนี้ ตอนนี้เพื่อนหายไปไหนหมด เพื่อนเหลือสาม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดครับ สองกับสาม โดนแตก ตอนนี้หุ่นหมดแล้วครับ ก็ยานช่วยเหลือก็เล่นไม่ยากครับ แค่รอชาร์จ แล้วเราก็หาเป้าหมาย ที่เลือดน้อย แล้วเราก็โจมตี ก็ จะเป็นการโจมตีระยะว่าง ถ้ามี พันธมิตรเขาอยู่ข้างๆ เขาก็จะได้รับความเสียหายไปด้วย